มึงก็เป็นเด็กน้อย มึงสิฮู้อีหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้ มันเพิ่นก็ว่า มันเพิ่นมากลับมา เพิ่นได้เลข เพิ่นกลับมาหาเฮียงเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง เว้าสู่ยายเพิ่น เว้าสู่ฟัง เพิ่นก็เลยว่า อันนั้น แม่มึงสิฮู้หยัง มึงก็เด็กน้อย มึงสิฮู้หยัง เพิ่นว่า อัน พวกหมู่ตระกูลกูอยู่พี้ เพิ่นว่า ตระกูลกูอยู่กาฬสินธุ์ เพิ่นว่า พวกลูก ลูกเต้าลูกหลานพวกกูอยู่พี้เบิด เพิ่นว่า มันเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง เอาตาเด้ เพิ่นว่า ตาบ่ได้มาอยู่กับยายบ่ เพิ่นว่า ตาไปไส ตายังตาอันแต่แม่มึงน้อยๆ เพิ่นว่า ตามันเลิกกับยาย เพิ่นว่า
เออ
อัน มันไปอยู่ไสตา
เออ มันคุยกันมาแล้วเพิ่นก็เลยเขียนถุงเงินได้ขอเลขนำเพิ่นติ
เพิ่นก็เลยขอเลขนั้นนำยาย ยายเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องขอดอก กูสิให้มึงอยู่ เพิ่นว่า
เพิ่นเขียน บ่ต้องขอดอก เพิ่นเขียนให้เลยบ่
ตอนแรกเพิ่นเขียนใส่แขนนั่นสามตัว
เออ
สามหาง
เออ ที่แรกเพิ่นเขียนมาให้อัน
เขียนใส่แขนนั่น 881 แล้วก็ 87 แล้วก็ 884 บ่
เออ
เพิ่นเขียนใส่ เพิ่นก็ได้ โอ้ เพิ่นกลับมา
เอาว่าคลิปแรกเพิ่นนั่น อันเพิ่นให้มาสองตัวก่อน
เพิ่นให้มาสองตัวก่อน
เออ
ว่าซื้อบ่ได้ ว่าถุงเงินมันซื้อบ่ได้ลูก
อ๋อ
มันอั้น เขาบ่ผู้เขาอันรับนั่น เขาบ่รับซื้อ
เออ บอกลูกไปขอใหม่ติบัดนี้
แม่น ถุงเงินก็เลยว่า ยังเลยว่าถุงเงินไปบอกยายทุ่ม
มีแฮงบอกลูกไปขอเอาสามตัวบ่
แม่น ก็บอกลูกไปขอสามตัว ยายทุ่มก็เลยบ่ต้องอันขอกูดอก กูสิให้เอง
เออ
มึงเป็นหลานกู กูสิให้มึงอยู่ดอก มึงบ่ต้องขอกูดอก กูสิให้มึงอยู่เรื่อยนั่นล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
มึงเป็นหลานกู กูจึงสิบ่ให้ เพิ่นว่า กูสิไปให้ลูกกู เพิ่นว่า
เออ เพิ่นเขียน กูสิให้ลูกกู เพิ่นเขียนให้ถุงเงินมาติบัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็เขียนให้ถุงเงิน ถุงเงินกลับมาหา
อ๋อ เพิ่นเขียนใส่ให้ตัวใดมา เอามา
หลังมือมาเลขสามตัวนั่น
โอ้ อันมื้อที่ว่าเพิ่นมาด่วนๆ นั่นน่ะ
แม่น มาด่วนๆ
เออ เพิ่นบอก
ย้ำให้ยังโทรไปหาพ่อ
โอ้ เพิ่นบอกให้โทรมาหาเลขสามตัวตัวใดล่ะ
เลขสามตัวเพิ่นให้หยังน้อ เดี๋ยวคิดก่อน บ่ได้เขียนไว้ ตัวใดดอก จำบ่ได้แล้ว เพิ่นบอกมื้อนั้น ทั้งเวทหกเนาะ
ฮะ ตัวใดก่อน
886
โอ้ 886
เออ อัน
โอ้ หมู่บ้านนี่ เพิ่น ยามเว้น เออ เพิ่นเอามา 886 บัดนี้มีหยังเลยว่ามันซื้อบ่ได้อีกติ มันซื้อ
เพิ่นเลยว่า
มันซื้อยากเพิ่นบ่ตัวนี้ เลขตัวนี้
มันซื้อยาก เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ ก็เลยว่า
แม่เฮียงก็เลยว่า โอ้ย ถุงเงินมันซื้อบ่ได้ ก็เลยแม่ไปหาซื้อบ่มี
โอ้ ไปบ่เอาสามตัวแล้วว่าติ ไปเอาสองตัว เอามันซื้อ ตัวมันซื้อง่ายๆ ว่าติ
บัดนี้ก็เลยว่า ไปขอยายใหม่ปะ เพิ่นเห็นแม่จ่มดูหลาย มันสิจ่มดูหลายเพิ่นว่า มันสิไปมาให้ใหม่ดอกเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นก็ไปหายาย กลับไปอีก กลับไปมื้อวานเพิ่นเคียดให้แม่คือ ว่าแม่เฮียงจ่มดุ สามตัวมันอั้นตัวนี้ก็ซื้อบ่ได้ เพิ่นก็เลยเคียดให้อัน
บ่แม่น คือว่า
แม่ ให้แม่เพิ่นก็เลยกลับตั้งแต่บ่าย 3 เพิ่นไปบ่ได้ไปหาพ่อเด้ เพิ่นไปหายายเพิ่นพุ้นเด้
โอ้ เพิ่นไปหายายทุ่มติ
เออ เพิ่นไปหายายทุ่มเลย พ่อบ่ได้ไป
โอ้ ไปนอนอยู่นำยายทุ่มเลย
แม่น ไปนอนอยู่พุ้นเลย บ่อยู่กับพ่อกับแม่ บ่อยู่เลย ไปหายายทุ่มเสยพุ้น
เออ
กลับไปหายายพุ้น ไปนอนอยู่พุ้น ไปนอนมากลับมาวังใดวัง
เพิ่นไปบอกให้ยายทุ่มเอาแม่นๆ ว่าติ
แม่น
เออ
ก็มาตี 4 บ่
ติ
ก็มาตี 4 บ่ นี่แต่ว่าอันนั้น มาฮอด มาฮอดเพิ่นก็แม่ แม่ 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 เพิ่นน่ะ
เออ
อันนั้น แม่ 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 เพิ่นน่ะ มันบ่แต่ผู้ใดนอน อัน ก็หลับแน่บ่หลับแน่น่ะ ก็เลย เพิ่นก็ว่า อันนั้นถุงเงินมาแล้วเพิ่นน่ะ ถุงเงินมา มาไสก็เลยว่า คือจังมาอัน ตั้งตี 4 เฮียงเลยว่า ไปหาอันยายมาเพิ่นน่ะ
โอ้
ไปอยู่กับยาย
ไปเล่น ไปเล่นนำยายเบิดคืนว่าเถาะ
แม่น เพิ่นบ่ได้ไปหาพ่ออะไรเพิ่นน่ะ เพิ่นไปเฮ็ดอีแม่จ่มดุ เพิ่นก็เลยว่าไปหายายเพิ่นน่ะ ไปบอกให้ยายฟังว่าอีแม่จ่มดุเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าไปจ่มให้ยายเพิ่นฟัง มันจ่มเป็นตัวอีนี่เพิ่นว่า <laughs> มันจ่มเป็นตัวอีนี่เพิ่นว่า แม่มึงฮู้ มึงฮู้แม่มึงบ่เพิ่นว่า แม่มึงคันบ่พอใจมึงมันก็ตีตัวเพิ่นว่า มันบ่คือหมู่เด้เพิ่นว่าอีนี่เพิ่นว่า
เออ เพิ่นไปอ้อนจั่งใดบัดนี้ยายคือให้เลขเพิ่นมา
ฮะ
เพิ่นไปอ้อนยายจั่งใดยายคือให้เลขเพิ่นมา
เพิ่นไปอ้อนว่าเฮียงนี่ด่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า เฮียงก็เลยว่านั่น ให้ยายไปเขียนให้ใหม่ว่าเลขมันซื้อบ่ได้ เฮียงก็เลยว่าให้ยายเขียนให้ใหม่
เออ
เดี๋ยวเอาตัวใหม่มาให้แม่ ก็เลยว่าสิ
ได้สามตัวมาก็ซื้อยากเนาะ
ได้สามตัวก็ซื้อยาก แม่ก็เลยไปหาซื้อยาก แม่ก็เลย
มัน
ให้ถุงเงินน่ะไปบอกยายใหม่
เออ ให้ยายเบิ่งให้ดีๆ แม่นบ่
แม่น
ให้มันเอาตัวตรงๆ เลย บ่ต้องเอาขึ้นเอาลง มันยายทุ่ม ถุงเงินบอกถุงเงินไปจั่งซั้นติ
แม่น บอกถุงเงินจั่งซั้น
เป็น
ก็ได้ได้มา มันก็เลย
โอ้ ถุงเงินก็เลยไปแต่คืนนั้นเลย
ไปแต่คืนเสียแต่แม่ก็เลยไปหายายนอนนำยาย
โอ้ เพิ่นก็เลยไปอ้อนยายให้ยายบอกคักๆ ว่าติ
อ้อนจั่งใดบุ ก็อ้อนจั่งใดบุ ยายก็เลยว่า มันเป็นจั่งซี้ละอีนี่เพิ่นน่ะ มันดีเด่นบ่ตีมึงเพิ่นว่า ดีเด่นบ่ตีมึง มันคนจั่งซั้นเพิ่นว่า ตีได้มันตีลูก ซาซาจั่งใดอีนี่เพิ่นว่า
เออ
มันนี่เพิ่นก็เลยว่า ถุงเงินบ่อยู่ดอก เห็นแม่จ่มถุงเงินก็มาแล้ว เพิ่นว่ามาหายายแล้ว
เออ
ตั้งแต่พ่อผมยังบ่ไปหาเพิ่น ผมมาหายายเพิ่น
นั่นเพิ่นพ่อบ่จ่มคือบ่มาบอกมาหาเนี่ย
บ่ไป บ่เห็นพ่อ มันก็เลยบ่ไป มันก็ย้านพ่อไปอยู่ห้อง
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดยายเขียนเลขให้จั่งใดมาบัดนี้ เพิ่นให้จั่งใดมา
ยายเพิ่นเขียนใส่หน้าผากมาให้
โอ้ เขียนใส่หน้าผากถุงเงินน่ะ
เออ เขียนใส่หน้าผากถุงเงินมา
ปาด
แดงจึ่งขึ่งอยู่
แดงจึ่งขึ่งอยู่
เออ ตัวแดงจึ่งขึ่งได้เขียนใส่หน้าผากนี่มา
โอ้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เขียนส่ำกับแบบ เขาอันนั้น
เต็มหน้าผากถุงเงินเลยน่ะ
เออ หน้าผากดำๆ มันใหญ่ๆ ซะละ
โอ้
เต็มตรงหน้าผาก
เออ ตัวแดงจึ่งขึ่งหมดติ
เออ แดงจึ่งขึ่งอยู่
ว้า เพิ่นได้เลขแล้วเพิ่นก็เลยฟ้าวมาหาแม่ซั่นบ่บัดนี้
แดงเพิ่น แดงคือน้ำท้องเพิ่นตัวนี้ล่ะตัวมันเอาตัวใหญ่ไปน้ำท้อง
โอ้ โอ้ ตัวเดียว ตัวแดงๆ คืออยู่ในท้องเพิ่นน่ะ
เออ ตัว
คืองวดนั่นน่ะ
ท้อง แต่ว่าปากกาแดง ปากกาบิ๊กบิ๊กนี่ได้บุ
เออ
เขียนแดงๆ ใส่ แดงจึ่งขึ่ง
โอ้
6776 7667
ฮะ ตัวใดเกาะ
7667
7667
เลขมันเขียนสองตัวกลับไปกลับมา
โอ้ โอ้โธ่
776 6776 เพิ่นย้ำอยู่
เออ เพิ่นมาย้ำอยู่ บัดนี้แม่เฮียงเห็น แม่เฮียงเห็นนำเพิ่นบ่ เห็นอยู่หน้าผากเพิ่นติ
เห็นแล้วเนาะ
ติ ตัวใหญ่อยู่บ่
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวแดงคือเพิ่นเว้าบ่
แดงเพิ่นเว้าก็เห็นกับตาแหม
โอ้ เพิ่นมายืนให้เบิ่งเลยน่ะ
เห็นกับตา
โอ้
เห็นกับตาแหม
โอ้ ยายทุ่ม
ไม่ฝันก็บ่ได้ฝัน
โอ้ อันนี้บ่ได้ฝันติ
บ่ได้อยู่ ไม่เห็นเนาะ
อ้าว
คือน้ำท้องอะเนาะ
เออ คือจั่งอยู่ท้องนี่ว่าติ
เออ เห็นคือน้ำท้อง เห็นคือจั่งเขียนน้ำท้อง ตัวนี้มันเขียนใส่หน้าผาก
เออ
บ่แม่นว่าสิไม่ฝันไม่เป็นหยัง ความจริงอยู่เนาะ
โอ้ อันนี้บ่ได้ฝันนี่เป็นความจริงแม่เฮียงเห็นนี่
เป็นความจริงแล้วจนย้ำอยู่ว่าเช้ามื้อนี้คันปากพ่อบ่รับแต่โทรศัพท์ สิบอกแต่เว้น
โอ้
โทรไปก็บ่รับสายมันว่า
ติ โอ้ อันถุงเงินโทรมาหาพ่อติ
เพิ่นสิเว้า เพิ่นก็บ่เว้า เพิ่นสิเว้า เพิ่นก็บ่เว้า เพิ่นเครียดอยู่เบิดมื้อ โทรอยู่เบิดมื้อ บ่อยู่
โทร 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 ก็โอ้ย ก็พ่อพาไปเฮ็ดคลิปอยู่เนาะ ก็บ่ฮู้จักล่ะ
ต่อไปสิบ่ให้พ่อ สิบ่ให้พ่อ สิให้แม่ซื้อผู้เดียว สิบ่ให้พ่อ
โอ้
สิบ่ให้แม่ไปหาพ่อเพิ่น
โอ้โธ่
ลองเฮ็ดต่อเพิ่นนะพ่อนี่ สิบ่ไปหาพ่อ ให้แม่มาหาพ่อให้ทุกทีเลย
โอ้โธ่
ถ้าแม่ไปศรีสะเกษ พ่อบ่ไปก็ซ่าง สิมาอยู่บ้านพุ้น
เด้
เครียดให้ เครียด เครียดให้
โอ้ย พ่อก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกับโทรศัพท์วางไว้เทิงรถเนาะ บ่ได้ไปถือโทรศัพท์ลงไปนำ
พ่อนี่จะเป็นจั่งซั้น เพิ่นว่าเพิ่นเครียด ว่าแม่เพิ่นว่าบ่ต้องเมือดอก ต้องไปหาพ่อดอก เมืออยู่บ้านพุ้น ศรีสะเกษ
แห่งว่าเพิ่นย้ำคักแม่นบ่ตัวนี้ อันสองตัวนี้
นี่แหละ
บัดนี้ตัวนี้มันซื้อได้แม่นบ่ล่ะเลขตัวนี้
เออ
เออ มันบ่คืออันชุดก่อน แห่งว่า บัดนี้อันเลขอันนั้นเด้ เพิ่นบ่ถึงอีกเที่ยติ
บ่ บ่ถาม บ่เว้าเลย
อัน 519 อ่ะ
519 ก็บ่เว้า
โอ้
ตัวเดียว ย้ำตัวเดียว ย้ำตัวเดียว ย้ำแต่คำเดียว ย้ำแต่คำเดียว
เออ ย้ำแต่คำเนี่ย ปาดโธ่
คำเขียนนี่
เขียนใส่แขนมาหั่นให้เป็น 81 87 แล้วก็ 84 แม่นบ่
84
เออ คลิปที่สองนี่ เพิ่นเขียนใส่แขน เขียนใส่แขนมาอีก
แขนใส่นิ้ว เอ้ย มันอัน
ใส่หลังมือ
ฝ่ามือ ฝ่ามือ
โอ้ คลิปที่สองนี่เขียนใส่หลังมือมา 886 บ่ นะ เออ 886 บัดคลิปที่สามนี่ ไปเอามาบัดนี้ เอาใส่สองตัวมา
ใส่สองตัวมา ใส่หน้าผากมาแดงจึ่งขึ่ง
โอ้ เขียนใส่หน้าผากแดงจึ่งขึ่งมาเลย ปาดโธ่
เว้าเลยบัด
67 ตัวเดียว
6776
6776
6776 6776 คนน่ะบอกเบิดหมด
โอ้ มันบอกอยู่ซั่นล่ะ กลับไปกลับมาซั่นล่ะ
บอกอยู่ส่ำนั่นล่ะ 76 67 76 67 ถามว่ากระจกอยู่ไส เห็นกระจก เออ เนี่ยกระจกแม่ แม่เห็นบ่
โอ้ เพิ่นไปส่องกระจกเบิ่งพุ้นติ
เพิ่นส่องกระจกเบิ่ง แม่ แม่เพิ่นว่า เห็นบ่แดงจึ่งขึ่งอยู่เพิ่น
เออ
เห็นบ่แดงจึ่งขึ่งเพิ่นน่ะ
เออ
แดง แดงเนาะว่าแม่เนาะ แดงอีหลีเด้ แดงคืออันเฮาเขียนอันพริกใส่อัน
เออ
ใส่หนังสือก็แดงซั่นล่ะ โตบักใหญ่
เออ
6776 6776
โอ้ เพิ่นเว้าจังซั่นล่ะติ
อันนี้ก็ย้ำตัวเดียว เพิ่นบ่ย้ำเด้ อัน 16 บ่ย้ำเด้ ตัวนี้เพิ่นย้ำเด้
โอ้
6776 6776 คือจำน่ะ
เออ
คือ 19 น่ะ จำไว้ก็คือว่า 19
เออ
แบบ 19
เพิ่นย้ำแบบนั้นเหรอ
ย้ำแบบนั้นล่ะ เนี่ยคันปากยับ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 อยู่คันปากน่ะ
เออ
จักเป็นหยังอัน อยากจะเว้า อยากจะเว้าตัวนี้แหม
เออ
อยากจะคัน อยากจะเว้า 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 จะเว้า อยากจะเว้าปากน่ะ มันคัน
เออ เห็นว่าอยากเว้าคักว่าเถอะไป
อยากเว้า
76 67 อยู่พร้อมนั่น
ปากเนี่ยมันเป็นแบบคันๆ แบบสิเว้า
เออ
สิพาเฮียงเว้า สิพาเฮียงปาก
เออ
สิพาแม่เว้าจังซี้นะ
เออ เออ เออ
สูนแบบใจเฮียงสูนแบบสูนแบบหายจังซี้นะ
เออ
ใจเพิ่นน่ะ พาทางเฮียง
โอ้ อยากเว้าแฮง
อยากเว้า อยากเว้าแต่ตัวเดียว
อยากเว้าแต่ตัวเดียวเนี่ย
แต่ตัวเดียว อยากเว้าแต่ตัวเดียว เว้าแบบแต่ตัวเดียว เว้าแบบให้คนแบบทั่วโลก ให้คนฮู้ ให้คนได้ยิน
โอ้ ตัวเลขตัวนี้นะ
ตัวนี้ล่ะ
โอ้ แห่งว่าอยากประกาศให้คนทั่วโลกได้ยินเลยว่าติ
แม่นเพิ่นว่า เพราะว่าอันคันนี้ แม่ก็เลยว่า อย่าไปเว้าจั่งลูก อย่าไปเว้าจั่ง อย่าไปเว้าจั่งลูก
โอ้ แสดงว่าเพิ่นเน้นตัวนี้คักแม่นบ่
ยังมันคันปาก ยังคันปากแบบใจบ่อยากคิด แต่ว่าปากมันคันแบบใจอยากเว้าให้คนได้ยินเบิดแหม
เออ
จะเป็นอิหยังบ่ฮู้ ตัวนี้มันเป็นแบบอยากเว้าไปเลยซี้นะ
67 76 ตัวนี้
67
เออ เฮาต้องเว้าตัวเดียว บ่แม่นเพิ่นเขียนกลับไปกลับมา แต่ว่าให้เพิ่นให้เว้า 67 76 แต่ว่าอยู่หน้าผากของถุงเงินหั่น 67 ตัวเดียว
เออ
โอ้ ให้ต้องเว้าให้เอฟซีเพิ่นเข้าใจ แต่ว่าซื้อสิซื้อกลับไปกลับมาก็เรื่องของเพิ่น คือเฮาเน้น เน้น เน้นตัวนี้เลยของลูกนี่ เอามานี่ 67 ตัวเดียว เพิ่นสิเอา 97 ก็ซ่างเพิ่น ก็ให้เพิ่นไป
ตัวเดียว
เออ ให้เพิ่นไปกลับ ให้เพิ่นไปนั่นเอาหมุนเอา แต่ว่าตัวเน้นที่สุดคือ 67 67 9 ครับผม ก็นี่คือเป็นเลขน้องถุงเงินย้ำมาตัวเดียวครับ เอฟซีครับ 67 76 เขียนใส่หน้าผาก สองตัวแดงจึ่งขึ่ง เอามาฝากมาต้อนแม่เฮียงนะครับเนาะ เอฟซีก็ยังว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ แม่เฮียงเพิ่นเป็นผู้สื่อจากน้องถุงเงินมาอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟซีครับ เอา ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ